สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับความแตกต่างระหว่าง S S L แบบ หนึ่ง ทิศทาง แล้วก็ S S L แบบ สอง ทิศทาง ซึ่งแน่นอนครับในรูปแบบของ One Way S S L นะครับ ดังรูปนี้นะครับ ซึ่ง One Way S S L นะครับก็เป็นวิธีการในการตรวจสอบความถูกต้องของเว็บไซต์ที่เรากำลังเข้าถึง และมีการสร้างช่องทางที่ปลอดภัยในการรับรองความถูกต้อง แต่สำหรับ S S L สอง ทิศทางครับ ทั้งฝั่ง Client เรามี Certificate และในฝั่งของ Server เราก็มี Certificate ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยน Certificate กัน ซึ่งใบรับรองและก็เรื่องของการยืนยันความถูกต้องนั้น ก็จะได้รับความไว้วางใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มี ซี เอ คอยตรวจสอบใบรับรองของทั้งสองฝ่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักนะครับว่า ซี เอ นะครับคืออะไร เมื่อนะครับ หมายเลขหนึ่งก็คือการ request response นะครับ หมายเลขสองนะครับ server cert share นะครับ ส่งแชร์มา หมายเลขสามก็คือ ซี เอ validate server share แล้วก็หมายเลขสี่ก็คือการ access เข้าสู่ในส่วนของทรัพยากรของทางฝั่ง server แต่สำหรับเรื่องของ two way ครับ ก็จะมีการทำงานที่มากกว่า แน่นอนครับ ซี เอ ก็จะต้องมีการได้รับความยืนยันจากทั้งสองฝ่ายในเรื่องของความปลอดภัย โดยเริ่มต้นการทำงานก็คือการส่งนะครับ Trust Store หรือว่าส่งคีย์นะครับไปยังฝั่งของตัวเซิร์ฟเวอร์หรือว่าการ request resource จากนั้นเซิร์ฟเวอร์เมื่อได้รับนะครับในส่วนของ Trust Store Key มาแล้วก็จะทำการนะครับแชร์นะครับในส่วนของตัวคีย์ของเซิร์ฟเวอร์กลับคืนมายัง Client และก็เข้ามาทำการหรือว่า validate server share นะครับ ในขั้นตอนที่ สาม สำหรับขั้นตอนที่ สี่ โอเคครับ เมื่อมีการ validator เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการแชร์นะครับ ตัวคีย์ไปหาทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ และทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็จะมา validator client cert ก่อนที่จะให้ access ซึ่งการทำงานก็จะมากกว่าในส่วนของ One Way S S L นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือรูปแบบของความแตกต่างนะครับ ระหว่าง S S L หรือว่า Secure Socket Layer ซึ่งเป็นความปลอดภัยนะครับ บนการทำงานกับเว็บแอปพลิเคชันในอินเทอร์เน็ตครับ ขอบคุณ